อะไรอีกอย่างก็บ่ได้
สิติดหม้อนะฮะเนาะ
โดย โดยมีแต่ลูกนี่แหละแต่ว่าก็ไข่นี่คือเก่า
อื ม อ๋อครึ่งไปไปแบบนี้นั่นได้อยู่เนาะ
โดยขึ้นไปไปนี่ได้อยู่แต่ว่า
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อ่ามาพบมาเจอกับบ่าวเสียงน้อยมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวเสียงน้อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมไปยามอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะ เพิ่นก็ อ่าย่างบ่ได้พี่น้องเอ๋ยนั่งในรถเข็นพี่น้องเนาะ โดยก็คือเป็นครอบครัวของอ่าเอ้ยหวานตาพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นอยู่วัดป่านามพ่อเด้อพี่น้องเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็พอดีบ่เสียงน่ะ อ่ามากับทีมงานพี่น้องเอ๋ยมากับบ่จันอ่ามีโอกาสเนาะพอดีพังบ่จันนะเพิ่นก็สิเข้ามาช่วยเหลืออีกครอบครัวหนึงนะพี่น้องเอ๋ย พอดีผ่านทางบ้านของเอ้ยวันตาเนาะ บ่เสียงก็บ่ได้ถ่ายทำให้ทางอ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมเป็นจังใดเนาะอาการเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นย่างได้แล้วหรือยังพี่น้องเอ๋ยเนาะเดี๋ยวบ่เสียงสิได้ อ่าเข้าไปหาเอ้ยวันตาพี่น้องเอ๋ยเนาะถาม อ่าคนเป็นอยู่เรานำเนาะพี่น้องเนาะบ่เสียงก็บ่ได้เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวไปเบิ่งได้ไปฮับไปชมน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เข้ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยฟ้าฝนก็มืดครึ้มพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ อืม น้อยๆ เอ้ยสบายดี
โดยสบายดี
เลยหุงข้าวได้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> หุงข้าววะล่ะ
โดย
อืมอ่ะสบายดีล่ะ
สำบายดี
อ่าโดยโดย โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย ทุกคนก็ขยันเดี๋ยวได้นี่เนาะ เดี๋ยวเจ้าซื้อหยังเนาะล่ะ
นาง
ซื้อนาง
โดย
โอ้นาง อืมโดยดูอายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
จักบ่ฮู้
อืม
สอง
สิบสองว่าเอ้ย
โดย
อืมสิบสองปีเนาะ
โดย
<laughs> หุงข้าวอันนี้เนาะ
โดย ล้นน้ำได้ละได้จะมาติดหม้อเด้อเด้อ
หุงข้าวเจ้าใส่หม้อนี่เลย
โดย
ได้ทำได้เฮียนอยู่ปอได้แล้วตาเจ้าน่ะ
ปสี่
ปสี่
เฮียนอยู่ปอสี่
โดย
มื้อนี้ก็ได้ไปทำไปเฮียนอยู่บ่ล่ะ
ไปเพิ่นไปร่วมแล้วบ่ได้เข้า
มื้อนี้บ่
โดย
ได้กับลุกนี่นะพี่น้องเอ้ย
สบายดี
คนไม่ถามมันสีใหม่นะฮะ
มีการอะไรอีกอย่างก็บ่ได้
สีติดหม้อนะฮะเนาะ
โดย โดยมีแต่ลูกนี่แหละเฮ็ดให้กิน หุงข้าว
อ่าน้องดาเพิ่นก็นี่อยู่เดี๋ยวมาเชียงสิเข้ามา อ่าเรียนถามน้ำแม่เพิ่นอีกก่อนเนาะ
โดย
โทษเด้อเด้ออายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
โดย สามสิบ
อายุสามสิบ
โดย
อื ม อืมปัจจุบันนี้อยู่น้ำกันจะคนเนาะเอ้ยนะ
ปัจจุบันนี้ก็อยู่น้ำกันก็มีลูกสามแล้วก็สี่ทั้งแม่แล้วก็ห้าทั้งผัว
อ๋อรวมเบิดทั้งห้าคน
โดย
เพื่อนน่ะมีลูกสามคน
โดย
อ๋อโดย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  อืม
เอ้ยก็เฮ็ดบ่ได้ไปบ่เป็นดอกเอ้ยก็ได้
อืม
ได้เป็นเปียกก็เลยนึงกระดับในเมือนนี่แหละ ก็มีแต่ลูกกับผัวเลยเฮ็ดให้กิน
อ๋อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่บ่เอ้ย
โดย ไปหาเงินหาคำกับผัวเพิ่นไปหามาแต่ก็
อืม
มาใช้จ่ายนี่แหละเฮือนนี่ซานนี่ก็มีแต่ผัวแหละ
อ๋อ
กับ ผู้น้อยแหละน้องนางเพิ่น
โดยโดย
เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายสู่กิน
อัน โดยน้องนางนี่เป็นลูกคนกกเจ้าบ่
โดย
อ๋อ เนาะขยันเนาะ
โดย
ต้องขี่ มันเป็นเด็กอืม
เขาบ่เฮ็ดบัดแม่บ่เฮ็ดบ่ได้นะบ่าวจักสิเฮ็ดจังไดล่ะ
โดย เพิ่นก็สิฮู้ความเนาะบอกง่ายสอนดี
โดย โดย
อืม <laughs> อืมเป็นหยังล่ะ กินน้ำบ่ จักปีแล้วผู้นี้นะ
ผู้นี้นะสามปีปลายนะเบา ผู้นั้นเหลือ
อืม
สี่ แปดปี ผู้น้อย
อืมผู้นั้นน่ะแปด
โดย
สิบสองกับแปดสามเนาะ
โดย
ไหลเรียงกัน <laughs> อ่าดูดู
บังล่ะมานั่งพี่ลูกมานั่ง
<laughs> เออ
นั่งพี่นะ
เป็นจังไดเนาะร่างกายเอ้ยตอนนี้
ก็แบบว่ามันนั่นกินทั้งไม้นี่ลำเบาไอ้เบา อันนั้น
อืมต้ม
เบาจิตเบาเซนเอามาให้เมื่อวาน
อ๋อ
มีพ่อใหญ่เพิ่นอยู่เยอรมันฝากมาให้ เพิ่นอยู่
หางไหม้นี่บ่
โดย
ปลาหางไหม้ส่งมาจากเยอรมันได้บ่
โดยเพิ่นว่า แบบเพิ่นใหญ่ใจบุญนำเพิ่นอยู่เยอรมันแต่ว่าเพิ่นทางไม้ดีเลยอยู่ด้วยเวียก
อ๋ออยู่เบียด
อยู่เวียก อยู่เวียกนี่
อยู่เวียง
โดย
อ๋อก็คือ อ่าทางอ่าง่ายๆแต่ทางผู้ใหญ่อยู่เยอรมัน
โดย
ทางหนึ่งก็คืออยู่เวียงเนาะแต่เพิ่นส่งมาให้
โดย โดย
อ๋อเป็นทางไม้ต้มนี่เว้ยกินได้ต้มได้จักน้ำได้มันนี่เอ้ย
หากระต้มน้ำเดียวเท่านี้มื้อนี้เพิ่นเอามาให้บ้านนี่
อืม โดยบัดแห้งเด้บัดนี้เนาะยังบ่ได้ต้มอีกบ่นี่ก็
โดย ยังยังบ่ทันได้ต้มอีกใบกินแล้วก็แหละ
อืมแต่ยังสิต้มอยู่เนาะ
โดย
โดยโดย
ต้มแล้วก็ทั้งกินทั้งห่มเนาะ นี่นี่นะกินทางไม้นี่ไข่แน่บ่วินบ่เวียน
อ๋ออาการบ่
โดย แต่ปกติแล้วคันบ่ได้กินทางไม้นี่ก็มันก็สิมึนสิซ่ามันสิเวียนน่ะนะ
โดยโดย
แต่ว่ากินกินแล้วก็ไข่แน่ไข่ไข่อีหลี
อื
ข่อยว่าไข่อีหลีตอนตะกี้น้ำบ่เตียงเรามาเราเอาซื้อรถเข็นนี่แล้วมาให้
ม อ๋อรถเข็นนะเนาะ
โดย ข่อยได้จะว่า ย่างไปนั่งรถเข็นนี่ นั่งรถเข็นนี่ไปลุกสุกไว้
<laughs>
แต่อย่างนี้นะสุกสุกเองย่างไปเองได้สุกไป
โอ้ตอนนี้บ่
โดย
อ๋อ
หากินทางไม้นี่ โดย
ทางไม้นี่ต้มกินได้จักจักเทื่อได้เว้ย
กับ คันมัดหนึ่งนี่มันก็มีอยู่อันสี่ห้าหม้อ
มัดหนึ่งน่ะบ่
โดย
สี่ห้าหม้อ อ๋อแต่เอ้ยกินได้จักเทื่อแล้ว
มันดีแล้วบ่
มันตั้งแต่หางไหม้นี่กินนานเติบแล้วบ่
เออได้เห็นสามสี่สุดแล้วได้
โอ้สามที่สุดแล้ว
โดย
โดยแต่กินหางไหม้นี่ลงไปแล้วก็โอเคปะนี่เนาะ
โดย
อ๋อ
ทำอิฐมันละสาวบุญเพิ่นเอามาส่ง
โดยโดย
บาบาแสน
บ่แสนเฮา
โดยแล้วก็บัดนี้ก็สามนี่ก็บาแสนอีก
โดย
โดย
อ๋ออันนี้หากไม้ดียังนี่เลย
ดีเตี้ยดีลอยนะบ่าวเอ้ย
โอ้
ดีเซดีมันนี่แหละ
โดยส่งมาจากเยอรมันมาบุญ
นี่บ่
เออบ่แม่นส่งอ่าส่งมาจากเบียง
แม่นเป็นเยอรมัน แต่ว่าเพิ่นอยู่เวียงทาง้
โอ
โดยอ่ะ
ใหม่ กำเนิดต้นตอเพิ่น
โทษเด้อพี่น้องอ่า
โดย
อ่าทางผู้ใหญ่อยู่เยอรมันแนะนำมาทางอ่าพ่อพี่น้องเขาอยู่เบียงเนาะแล้วก็เพิ่นก็ส่งมาให้อีกเทื่อนึง
โดย โดย
นี่เอื้อยเพิ่นก็ต้มกินกันตอนนี้นั่น ถือว่าไข้กว่าเก่าแล้วก็
โดย
อ่า รถเข็นในเก่านั่นเข็นยู่ไปเนาะบัดนี้เอื้อยน่ะจับมันได้แล้ว
อยู่ไป เดี๋ยวนี้นะจับย่างไปเองได้
จับย่างไปก็ได้แล้ว
โอ
โดย้
อืม
ย่างไป
โดยโดย
แสดงว่าแสดงว่าถึก
อาบน้ำอาบในได้นะบ่าว
อืมอันขอโทษด้วยไอ้เป็นตั้งแต่เกิดบ่หรือว่า
บ่ดอกนะบ่าวเป็นแล้วค่อยนะถือผ้าผู้นี้แล้วค่อยเป็น
โอ
อื้
ค่อยถือผ้าผู้น้อยนี่ละเป็นหากก็เป็นได้สี่ห้าปีนี่แหละ
ม โดย
โดย
อืม โดยโดยโดย
คลอดลูกก็เป็นมาเลยเนาะเอ้ยเป็นเปี้ยเป็นรอยได้เพิ่นว่ากันเนาะ
โดยโดย แต่ถือผ้า ถือผ้าได้เดือนหนึ่งสองเดือนแล้วก็เป็น
อืม ไอ้สิ่งหลายอย่างเด้นี่เนาะ
โดย
อ๋อเด้อ โดยสิต้มอีกอยู่บ่เอ้ยนี่
ต้ม
ต้มอยู่เนาะ
หากก็ได้ต้มหม้อเดียวสุดนี้
อื
โดย
ม
เพิ่นเอามาให้บ้านนี้เพิ่นส่งมาบ้านนี้
โดยโดยนี่เฮือนได้บ่เอ้ยหรือว่าแบบไรเนาะโทษเด้อ
ทั้งทั้งเฮือนก็อยู่นี่ทั้งเถียงนะก็บ่แม่นนะบ่าว แม่นทั้งเถียงแม่นทั้งเฮือน
อ๋อ เอาอยู่นี่เลย
โดยประจำนี่นี่คำ
อ๋อ
บ่ได้มีให้มีนาบ่ได้มีดินมีดอนหยังล่ะแต่ข้าแม่ค่อยเสียไปกะเพิ่นน่ะขายขายแจกข้าวไม่เท่านะขายแจกข้าวแม่ค่อยละ
อ๋อ โดย
แบบว่ามันบ่มีหยังเนี่ยนะบ่าวเอ้ย ทุกข์ยากปากหมองแหละ เอ้ยน้องเพิ่นเว้าเห็นดีกันละขายขายแจกแม่
อ๋อ
แต่ว่าอันตะกี้ก็มีอยู่ให้หน้าตะกร้ากะ มีโคเมิดแล้วแหละมานี่แหละแม่ก็เป็นเซ่เป็นรอยคือที่ข่อยนี่แหละ ปัว
โดยโดย
ขายปินขายปัวแม่ลองเบิ่งเทื่อแม่ดีแม่เศร้า แต่ก็ขายปินขายปัวแล้วก็บ่ดีดอก หากอยากอันเฮ็ดให้มันสดใจแหละเนาะ
โดย
ลางเทื่อมันดีขึ้นไข้ขึ้นมาผัด เฮาผัดอัน ยังว่าอันมี ทางปกติเนาะนะบ่าว
โดยโดยก็ อ่าปรึกษาหารือกันเนาะคันสิเว้าแล้วก็โดยออกทางที่ดี
โดย โดยโดย โดย
โดยโดยโดย
แล้วก็บัดทีนี้ขายหมดแล้วก็บ่มีหยังแล้วบัดอยู่แต่ข่อยนั่นก็
อื ม
ขออยู่น้ำดินพ่อลุงแหละนี่ก็
อ๋อเดี๋ยวนี้บ่ได้แม่นเดินเอื้อยบ่
บ่แม่น
อื
ขออยู่น้ำพ่อลุงขออยู่น้ำเพิ่น
ม
พวกอันซักสางนี่ก็สาวบุญเพิ่นมาซักให้
อ๋อนั่นบ่
โดยห้องน้ำนี่ก็สาวบุญเพิ่นมา
อ๋อ
เพิ่นใหญ่เพิ่นเพิ่นฝากเงินมาให้สาวบุญและสาวบุญมาเฮ็ดได้
ห้องน้ำนี่เนาะ
โดย
อ๋อหลังใหญ่เนาะห้องใหญ่
โดย
อืมอันหุงข้าวสุกแล้วก็สิได้ เอานี่ไปต้มต่อบัดนี้
โดยโดยมาแม่มา
<laughs> อ่ะเนาะแสดงว่ากินน้ำยาหางไม้ก็ถึก
โดย สาธุแล้วนะบ่าวยังเมาละ
เลยเด้อ
เฮงอยากดีอยากเศร้าอยู่
<laughs> เลยโทษเด้ออันนั้นเป็นคนบ้านอันดงปะนามเนี่ยบ่
โดย โดยเกิดอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่เลยค่อยนะ
อ๋อบ้านเกิดเมืองนอนอยู่นี่เลย
โดย แต่ว่าผัวเชอพูดแล้วเมืองใหม่ใส่ผู้ท้อง ผัวนำเป็นคนบ้านเดียวกันนกบ้านดงผือ
อ๋อผัวผัวเป็นคนบ้านคนเป็นคนทั้งบ้านหนองผือ
โดย
อ๋อผัวเจ้าน่ะมาอยู่นำเจ้า
โดยมาอยู่นำกันนี่นะบ่าว
อืมลูกอยู่นำกันสี่คน
โดย ห้าคน
<laughs> ห้าคน
โดยลูกสามแม่หนึ่งแล้วก็ผัว
อืมลูกสามเนาะแต่ลูกเจ้าน่ะสามคน
โดย
เลย
โดย
<laughs> เนาะก็ กินทางไม้ดีพี่น้องเอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสเพิ่นก็เนาะ
โดยโดย
เออ ก็บ่ซองมากะบ่มองบ่เศร้าพี่น้องเอ้ย
โดย ก็ดีแหละบ่าวเอ้ย
<laughs> เลยต้มกินชุนี่แล้วก็ยังมีอีกอยู่บ่เอ้ยในทางเทิง
มีหลายหลายมัดนะบ่าว
โอ้ยังหลายบ่
โดยประมาณสิบพุ่นแหละแต่ข้อยก็ยังบ่ได้นับเบิ่ง
อ๋อ สิบมัดบ่หรือสิบเป่า
สิบมัด
อ๋อสิบมัด
โดยประมาณสิบมัดนี่แหละ
อ๋อ
เป็นแก๊สที่เพิ่นเอามาให้บ้าน
เป็นแก๊สเป็นกล่องเลย
โดย
อื
เป็นเป็นมัดวันนี้แหละเป็นสุดเป็นสุดวันนี้
ม โดยโดยโดย
โดย
เนาะ บ่แต่กินแต่หางไม้แต่ยาบ่ได้กินบ่เอ้ย
บ่ได้กินแล้วก็บ่จักข้างไม้ยังยายังสิกินเนี่ย
อืมก็
คันตะกี้ก็บ่ได้กินทั้งไม้ยังยาหยังได้มาเอ้ยคำบ่จัก
โดย
คันสิไปกวดไปกาผัดบ่มีเงินมีคำนี่แล้ว
อื
ก็เลยว่าอันคิดว่าเป็นนำกรรมพันธุ์แม่บ่จักก็คิดว่าจั่งซี้แหละก็เลยบ่ได้ไปหาหมอหาหมอ
ม เอาทางอันแม่เคยเป็นบ่แบบนี้
แม่ข้อยก็เป็นจนเลาตายนะบ่าว
เป็นอันไปเกื้อยนี่บ่
โดยเป็นคือข้อยนี่แหละย่างบ่ได้จึงไปมากะ
อ๋อ
ลาลอยถอยลงแล้วก็เสียแล้วก็ แบบเดียวกัน
อ๋อโดยโดยโดยก็แม่ก็เคยเป็น
โดย หากแต่ว่าอัน กินทั้งไม้ทั้งยานี่นะเขาว่าเป็นน้ำเกลือประพาสเบิด คือว่าไข้แน่นะบ่าวเอ้ย
อืม
เขาว่าเป็นน้ำเกลือประพาสเบิด ข้อยก็บ่บ่จักว่ามันจะเป็นน้ำกะละพาสเนาะหรือว่าเป็นน้ำ เป็นน้ำเลือดน้ำยางตัวเองหรือว่าเป็นน้ำหยัง
อืม โดย
โดยก็บ่จักคือกัน
แต่นี่เพราะว่าเรายังบ่ได้ตรวจบ่ได้หยังเนาะเว้ย
โดยแม่นแหละ
แต่อันเอื้อยนั่นบ่ได้ไปตรวจจักเทื่อเนาะ
ค่ะ บ่ได้ไปยังบ่ได้ไปหาหมอหาหมอจักเทื่ออันนี้บ่ได้ตรวจนำ
อ๋อ คันไปไปตรวจเบิ่งเนี่ยว่ามันเป็นเพราะอิหยังเนาะ
โดย
สาเหตุ
ก็ บ่มีเงินมีคำไปนะเพราะตะอีกนะกะ
อื
บ่ได้ไป
ม โดยโดย
คันมีเงินมีคำมันเทื่อละแสนสองแสนก็เลยเอาไว้ซื้อข้าวสู่ลูกกินนั่นแหละนะว่าเอ้ย
โดย
ยากปากหมองให้หน้าตะกร้าก็บ่มี
เลยเลยเลยฮะถึงเนาะ
โดย
กินยาหางไม้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้ววันนี้เราก็เศร้าได้เอ้ยเอ้ย
โดยโดย เอ้ยสาธุขอบคุณขอบคุณนะบ่
เออเดี๋ยวก็ย่างเล่นเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแล้ววันนี้หาอยู่หากินตามโคกตามรอนแล้วบาดนี้
โดยโดย โดยโดย
เออ <laughs> ยาก็ยังหลายมัดอยู่เนาะ
ขอบคุณนะบ่าวที่แหละที่เป็นห่วงเป็นใยเอ้ย
เลย อืม
ยังหลายมาเติบนางไม้กะ
เลย เลยอันก้อนก้อนหน้านั่นเอื้อยนั่นย่างบ่ได้เลยบ่
ก่อน เริ่มเป็นน้ำบอกกันย่างเช่ชุ่มเช่สาบนะบ่าวย่างแบบ
อ๋อเลยเลย
บ่ถึกห้อยถึกทางอะนะ
เลยเลย
อันนี้ต่อมามันก็ยับไปยับไปมันก็ย่างบ่ได้นะ
อ
มันก็ย่างไปื
ม
ย่างไป แบบ นับมือเฮาสิยับลงยับลงหรือว่าแก่ตามอายุเฮาบ่เฮาก็บ่จักขนาดนั้นบ่
เลยเลยเลย
โดยก็บ่หันบ่แฮง จนเฒ่ามาพ้อไม้ตัวนี้แล้วคือค่อยเว้ามา
โอ้โอ้ดึกกึกเลยบาดนี่เนาะ
โดย
เออย่างได้อยู่บ่เอ้ยจังจักช็อตอยู่ให้พี่น้องเขาเบิ่งนำกันอยู่ได้อยู่บ่
ย่างป้ามือยังบ่ได้อยู่นี่นะบ่าวย่างเองนะย่าง
เออแต่ แต่ว่าย่างแบบจับ
ย่างจับรถเข็นได้
ไม้นี่ได้เนาะ
โดยย่างจับไม้จับ้ตอกได้อยู่
โอ โดยโดยอ่ะย่างจักหน่อยอยู่ได้พ่อเนาะ
เอาลูกล่ะเอารถเข็นลงไปให้แม่เบิ่ง
โทษเอื้อยเด้อ อ่า
หยังแม่
เลยเลย
บางอันบางหันจะย่างป้ามือเองก็ได้นะบ่าว
อ๋อ
แต่ว่าค่อยมันเป็นไข้เป็นหนาวบางอันฝนตกฟ้าลงตัวหนึ่งนะ
อืมฟ้าฝนอากาศมาได้เปลี่ยนแปลง
โดย โดยมันเลย
ก็เลยอืมเป็นอีกเนาะ
เปลี่ยนกับเปลือละพับเลยเป็นเนื้อบ่หันบ่แห้งอีกเลย
เลย
แต่ว่าก็ไข้เนี่ยคือเก่า
อื ม อืม อ่าเนาะ <laughs> ลูกเพิ่นกับพี่น้องก็ตาเก่งอยู่แล้วเนาะ
เอาออกไหม
เลยอ๋อนี่บ่เอ้ย อืมอืมอืม อืมอ๋อครึ่งไปไปแบบนี้นั่นได้อยู่เนาะ
โดยขึ้นไปไปนี่ได้อยู่แต่ว่าเฮาป้ามือไปนะบ่ได้นะบ่าว
อืมโดยโดย โดย
ป้ามือย่างไปเองนะ
อ๋อ โดยโดย ประมาณนี้เนาะ
โดย
อืม
กับเฮาคอยย่างไปอาบน้ำอาบน้ำสุกไป
โดยโดย
โดย
อืมอืมก็ถือว่าใครกลัวก็น่าเนาะเอ้ย
โดย
มากินหางไม้นี่ แสดงว่าหางไม้ถึกพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ยเพิ่นตอนนี้ก็เริ่มมันนี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ตอนตอนบ่าวเตียงมาพ่อทำอิฐแห้งเต็กเลยเย่
อืมย่าง
คอยนั่งรถเข็น
ย่างฮอดบ่ได้
โดย
อื
ก้าวแข้งก้าวขาเองก็บ่ออก
ม โดยโดย
ตอนนั้นนะ
โดย
แต่คำพกมากไม้นี่แหละดี
อืม อื
นะบ่าวเอ้ย
ม โดยโดย
นะบ่าวเอ้ย
เออโดยเพราะว่าอาส่วนหลายเอ้ยย่างอะจะใช้รถเข็นแบบนี้บ่เอ้ย
โดย
อ๋อถ้าแบบ อ่าได้ไม้กันเท้าแบบเป็นค่ำเนาะ
โดย
ค่ำเออเฮาอืมเฮาจะกะสิสิเรียกว่าจังใด อ่ามันจะเป็นแบบไม้กันไม้อันกันเท้านะค่ำสองอันคือคน อ่า เฒ่าเพิ่นค่ำนะ
โดย
อืม เพราะว่ามันเบาแล้วก็ง่ายอีกตัวนั้นใช้กูรถเข็นอยู่
โดย
อืม ก็เนาะ <laughs> ทดสอบเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินห้างไม้เนาะ เอ้ย
เลย
ถือว่าร่างกายก็ ดีขึ้นตามลำดับ
โดย
ต้มมากินได้สามสี่หม้อแล้ว
โดยก็
เห็นเขาเห็นเขาก็มีความสุขเลยเอ้ยเขามาเนาะ
โดยจ้าขอบคุณขอบคุณนะบ่าวหลายๆมาเยี่ยมมาคอยก็ดีใจแล้ว
เออโดย <laughs> โดย <laughs> เนาะบาดนี้เนาะอาจังไดกะ
โดย
เฮาสิขอตัวลาก็ได้อเสือเด้อบาดนี้เนาะมื้อนี้มากะแวะกะมา
โดยโดยเจ้าขอบคุณ
เล่นน้ำเด้อเด้อแวะกะมาเห็นกะให้กำลังใจเนาะให้หายไวๆเด้อเด้อ
โดยโดย โดยโดยเจ้า เจ้าขอบคุณขอบคุณนะบ่าวหลายๆเทียน
โดย โดย
อีดูบูนาเอื้อยก็มาเยี่ยมมาคอยเอื้อยแล้วก็
โดย
มาเยี่ยมมายามเอื้อยก็ดีอกดีใจนะบ่าวเอ้ยก็ขอขอบคุณขอบคุณนะบ่าว
โดยเอ้ยเนาะ โดยโดย
ให้นะบ่าวเดินทางปลอดภัยไปใส่มาใส่ก็ได้
โดยเอ้ย
ขอให้นะบ่าวอยู่ดีมีแฮงทั้ง นะบ่าวก็ขอให้ร่ำให้รวยขอให้โชคให้หมาน
โดย <laughs>
ขอให้เป็นสะพานบุญสะพานธรรมต่อไปเด้อนะบ่าวเด้อสาธุ
โดยเอ้ยเนาะอาจังไดมารอบหน้าให้แล่นเด้อวันนี้เด้อให้แล่นกุ้นเด้อบาทนี้เนาะโดยโดยอ่าเฮาขอตัวลาก็เด้อเอ้ยเด้อ
เลย โดยโดย โดยโดยเจ้าสา
โดยอยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อเช้าไวๆเนาะ
สาธุ โดยเจ้าขอบคุณขอบคุณแล้วกัน
โดยโดยเป็นกำลังใจให้เด้อในครอบครัวเนาะ
โดยโดย
โดยโดยไปก็เด้อเด้อสบายดี
โดยสบายดีสบายดีมา
โดย ฮะโอเคพี่น้องมาเบิ่งหม้อของเขา อ่าน้องนางเพิ่นก่อนอ๋อสุกแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ตบแล้ว
แป๊บเดียวนึงอันนี้เนาะ
โดย
อ่าเก่งเลยเนาะอันนี้ เขาเนาะสุกแล้วมันจะได้กินได้บาทนี่ เอ้ยคือนางคักแท้นี่เนาะ เออผู้นี้สิบสองเนาะสิบสองผู้นี้แปดผู้นี้สาม <laughs> เก่งเก่งอันนี้อาหารบ้าเอาขนมให้เด้อ
นบเอา
จ้าเด้อ
หัวดู
<laughs> เอาบ่ขนมละ
นบเอา นบเอา นบ
<laughs> อายบ่เพิ่นย่านบ่นี่เนาะ
โดยเพิ่นเคยเห็นหน้า
อืมโดย อ่ะให้เอื้อยอันน้องละรับก็ได้ซะเนาะ โดยอะละอ่ะ แบ่งแกะกินกับน้องเด้อล่ะเด้อ
ไปดู
อืม
ไปดู
มาแกะเด้อ
อืม
อืมหุงข้าวก็เก่งเนาะ อืม อ่ะมาว่าเอากลับกันเด้อวันนี้เด้อ
โดยขอให้น้าบ่าวอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืน
โดยโดย อืมโอ้ยพรก็เก่งนะพี่น้องนี่เนาะว่าเอากลับกันเด้อ
สบายดี
สบายด
สีบายดีนะบ้าง
สบายดีล่ะสบายดี
สบายดี
ใช้ผู้หนึ่งเด้
มาพี่ไหม
มาเร็ว
มาแล้วสบาย
สบายดีนะบ้าง
สบายดีก่อนเร็ว
ดีแล้วล่ะมานี่ สบายดีเนาะ
สบายดี
สบายดีเนาะ สบายดีจ้ะ
ไปก่อนเด้อวันนี้เด้อบ๊ายบาย
เลย
บายไหมลูกบาย
นี่ก็ ไก่พี่น้องเนาะว่าไข่อยู่ในโกนไม้เด้อนี่ ครับเด้อนี่ คอกไก่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีน้ำมีในมีของน้ำอย่างใดอย่างในแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับอ่าเอื้อยวันตาตอนนี้ก็ถือว่าอ่าร่างกายเพิ่นก็ อ่าคลายกลัวก่อนหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็ประคบประคองอ่าจับไม้จับตอกตามหัวห้าวแล้วก็รถเข็นเพิ่นนะพี่น้องตามที่บ่เที่ยงตามที่อาบ่เสียงได้ อ่าถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนํกันนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นกินต้มหากไม้พี่น้องเอ้ยต้มหากไม้ทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่อ่าทางเวียงจันทน์เพิ่นเนาะส่งมาให้เอื้อยเพิ่นก็เลยต้มกินประมาณ อ่าสามหรือสี่ชุดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็กินแล้วก็ดีตามลำดับขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับ อ่าเอื้อยวันตาตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่าบ่เสียงก็บ่ได้เข้ามาหาเอื้อยวันตาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเป็นครั้งแรกของบ่เสียงพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็เออก็ครอบครัวเพิ่นก็อยู่นํกันห้าคนนะเราก็มีลูก อ่านํกันน่ะสามคนพี่น้องก็บ่เสียงก็มาก็ค่ำๆแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเพราะว่าฟ้าฝนอากาศก็ตกพี่น้องเอ้ยหากก็หยุดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทุนถนนหนทางก็สิ อ่าคอยมาในพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่ารถล่างกะ เพราะว่าทางมันก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ๋ยเนาะถนนหนทางเข้ามาทางบ้านอาปานามนี่พี่น้องเอ๋ยมันก็สิคุกคามในจังน้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าตอนนี้กับภาพผลอากาศก็ถือว่าเศร้าแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ โดยอาบ่เชียงก็สิได้ลาอาพ่อแม่พี่น้องไปเบิดสุขุสุคนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนอื่นกับบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้ให้กำลังใจบ่เชียงโดยมาตลอดพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าไม่หรือเก่าตั้งแต่ต้นจนจบพุ่นน่ะพี่น้องเนาะที่บ่เชียงได้สร้างอ่า YouTube ขึ้นมาใหม่ๆพุ่นน่ะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากอ่ากดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่เชียงนี่เด้อพี่น้องเนาะให้บ่เชียงนี่ได้สร้างคลิปดีๆให้อ่าพ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเอาบ่เชียงก็สิได้เดินทางกลับบ้านก่อนพ่อพี่น้องบัดนี้เนาะ โดยจังใดก็มาพบมาเจอในคลิปหน้าของเบาเสียงอีกต่อไปพ่อพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดี